อืม
ทีมของกรมสุขภาพจิตกับพื้นที่ทำงานร่วมกันอยู่แล้วเรามีจิตแพทย์แล้วก็ทีมสุขภาพจิตอยู่ในพื้นที่ที่
อืม
เริ่มลงไปสู่ชุมชนนะคะ
ค่ะ
เข้าไปทั้งในบริเวณรายรอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตามไปที่โรงพยาบาลที่มีการส่งผู้บาดเจ็บแล้วก็ส่งร่างต่างๆไป
อืม ค่ะ
นะคะแน่นอนค่ะเราเห็นความเศร้าโศก
เรา ค่ะ อืม
และเห็นความตระหนก
ครับ
ความรับไม่ได้และไม่เชื่อว่าเป็นความจริงเป็น
ค่ะ
อืม
บรรยากาศรายรอบนะคะแล้วก็มีเสียงร้องไห้
อืม ค่ะ
มีหลายคนที่ที่มีท่าทีเหมือนเลื่อนลอยเหมือนยังยังทำอะไรไม่ถูกอันนี้คือบรรยากาศที่เราเห็นนะคะแต่
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เห็นพลังค่ะเห็นพลังของความช่วยเหลือเห็น
ค่ะ
พลังของการที่จะร่วมไม้ร่วมมือ ซึ่งซึ่งการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ของการเห็นเนี่ยมันรวดเร็วมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเรียนว่าเราได้เห็นน้ำใจของคนที่ทำให้หลายๆอย่างที่ดูหนักหนากลายเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายคลี่คลายลงได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังคงต้องดูแลกันต่อไปอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ เอ่อ กลุ่มที่คุณหมอจัดเข้าไปดูแลตอนนี้เรา เราแบ่งกี่กลุ่มกี่หมวดยังไงคะ
อ๋อค่ะถ้าถ้าถ้าหมายถึงคือเรื่องแรกนะคะในกรณีของการมีภัยพิบัติเรื่องแรกคือความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะและก็คงจะต้องหมายถึงความปลอดภัยทางร่างกายของชีวิตก่อน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรารวม บูรณาการทั้งหมดก็คงต้องต้องให้น้ำหนักกับเรื่องนี้เป็นเรื่อง
ครับ
ที่มาก่อนเพื่อนนะคะการเข้าไปช่วยเหลือการทำให้ผู้ที่บาดเจ็บอาการหนักหนาต่างๆได้เข้าสู่กระบวนการรักษาได้ทันท่วงทีการรักษาชีวิตเอาไว้การรักษาอวัยวะเอาไว้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เมื่อเมื่อผ่านพ้นจากตรงนี้ปุ๊บ แน่นอนค่ะสิ่งที่ต้องตามมาทันทีก็คือแล้วความปลอดภัยทางจิตใจล่ะ
ค่ะ
สภาพจิตใจล่ะเป็นยังไง
อืมๆ
ค่ะ
แผลกายก็รักษาไปแต่แผลใจก็ต้องรักษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในแง่มุมของทีมสุขภาพจิตนอกเหนือจากการประกอบทีมกับทางสุขภาพกายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราก็มีการวางแผนอย่างรวดเร็วนะคะว่าเราคงต้องลงไป
ค่ะ
เยี่ยมเยียนแล้วก็ เรียกว่า พิจารณาว่าสถานการณ์เบื้องต้นนั้นคืออะไรเป็นยังไงบ้างมีคนที่อยู่ในภาวะที่วิกฤตมากๆต้องการการช่วยเหลือทางจิตใจสุดๆอย่างเช่นมีความ
อืม ค่ะ
ครับ
รู้สึกผิดรุนแรงหรือว่ารับไม่ได้จนกระทั่งควบคุมสติไม่ได้อะไรเหล่านี้
อืม
ค่ะ
หรือเปล่า
ครับ
นะคะ
อืม
ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแรกหน้าที่นี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ตรงนี้หลักการสำคัญก็คือต้องทำให้คนคนนั้นเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกปลอดภัยทางจิตใจด้วยมั่นใจว่าเขาเนี่ยอยู่ในที่ที่ได้รับการคุ้มครองดูแลเพียงพอแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะอยู่ในความวางใจแล้วแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้สามารถเริ่มต้นดูแลใจของตัวเองได้
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะด้วยการที่มีผู้รับฟังที่ดีเป็นผู้รับฟังที่ฟังด้วยความเข้าใจเมื่อเขาอยากจะบอกเล่าอยากจะร้องขอความช่วยเหลือแต่
อืม
ค่ะ
ว่า เรื่องของการฟังที่ดีนี้เนี่ยบางครั้งคนรอบข้างไม่เข้าใจ แทนที่จะฟังด้วยความเข้าใจ หรือว่าปลอบโยนให้กำลังใจเมื่อเขาร้องไห้
ครับ
บางครั้งคนคนรอบข้างอาจจะสกัดกั้นอารมณ์อย่างเช่นบังคับ หรือแสดงความไม่เข้าใจด้วยการบอกว่าอย่าไปเสียใจเลยอย่าไปคิดมากเลยอะไรเหล่านี้
อืม
ซึ่งประโยคที่เป็นอันตรายเนี่ยอาจจะทำให้
ครับ
ผู้ที่บอบช้ำทางใจรู้สึกแย่ลงรู้สึกท้อแท้
ค่ะ